ตอนที่ 133 บางอย่างที่ยิ่งใหญ่ หลังจากที่ไซคอสเปิดฉากโจมตีชุดใหญ่ ทัสึมากิเนี่ยก็ทำได้เพียงหลบการโจมตี บินวนอยู่รอบตัวเธอ จะไม่ลงไปข้างล่างเพราะเลี่ยงความเสียหายกับตัวเมือง แต่ถ้าจะลงไปเนี่ยก็ต้องมีเกราะป้องกัน ที่สามารถจะกำจัดได้ทุกสิ่ง แม้แต่ไวรัสนั่นก็คือ NoxSecurity แอปที่จะกำจัดไวรัส และล้างขยะ แถมยังทำให้เครื่องของคุณนั้นไหลลื่นปืดๆ และในช่วงนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมแจกของรางวัล iPhone 13 Pro Max แถมยังแจกเพชรฟรีสำหรับคนที่ชอบเล่น Free Fire ด้วย โหลดแอปเดียวเนี่ยคุ้มจัดๆสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ก็ต้องโหลดแอป NoxSecurity เข้าไปที่ App Store พิมพ์คำว่า NoxSecurity แบบนี้ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วก็กดติดตั้ง ส่วนกิจกรรมแจกรางวัล เพียงคุณดาวน์โหลดแอป NoxSecurity ก็เข้าร่วมกิจกรรม Free Fire ถ้าทำภารกิจรายวันให้ครบแล้ว คุณก็มีโอกาสเปิดกล่องสุ่มรางวัลแล้วครับผม ครั้งนี้ทาง NoxSecurity แจกรางวัลมากมาย รวมทั้ง iPhone 13 Pro Max 4,450 เพชร Free Fire 583 เพชร Free Fire หากคุณทำตามกติกาทุกอย่างจะมีโอกาสได้รางวัลจริงๆ แจกฟรี แจกทุกวัน กิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 21 ถึง 28 มกราคมนี้ เราก็จะมาดูฟังก์ชันกันนะครับผม สแกนและกำจัดไวรัส ท่องเว็บต่างๆ กลัวติดไวรัสเนี่ยก็ช่วยสแกนและกำจัดไวรัสในโทรศัพท์ได้ แล้วก็ล้างขยะในโทรศัพท์ ช่วยลบขยะออกจากมือถือ แก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอ ช่วยให้โทรศัพท์นั้นทำงานไม่หนัก แล้วต่อไปก็คือเร่งความเร็วเกม ช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลัง ช่วยให้มือถือของคุณตั้งใจรันเกมอย่างเต็มที่ แล้วก็ช่วยให้เล่นเกมลื่นขึ้นสบายขึ้น ไม่ค้างไม่กระตุก โอ้โห ถ้าจะดีแบบนี้เนี่ย ก็รีบไปโหลดกันเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยล่ะ ของรางวัลมากมาย หรือใครจะคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับผมเข้าไปโหลดกันเลย NoxSecurity แอปเดียวเอาอยู่ โอเค มากันต่อ หน่วยภาคพื้นดินที่เป็นฮีโร่คลาส S ลงไปก็ถอยกันหมดแล้ว ส่วนคิงตอนนี้ก็พาตัวประกันหลบหนีอยู่ ทุกอย่างตอนนี้ถือว่าลงตัวกำลังดีเลย ส่วนประชาชนที่อยู่รอบชายฝั่ง ดูเหมือนว่าจะเกิดสึนามิพัดเข้าฝั่ง แต่ก็ได้มีทัตสึมากิมาช่วยเอาไว้ โดยการยกก้อนหิน ดินที่อยู่ในทะเลขึ้นมา ให้เป็นร่องจนน้ำเนี่ยพัดไปไม่ถึงฝั่ง เมื่อยกขึ้นมาแล้วก็ไม่มีที่จะไว้ จะเอาไว้ตรงไหนได้ละเนี่ย ก็เลยใช้ก้อนดินพวกนี้เนี่ยโจมตีใส่ไซคอสเลย แต่หลายๆก้อนเนี่ยก็ถูกหยุดเอาไว้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทัตสึมากิก็คิดเรื่องนี้เอาไว้อยู่แล้ว ก็เลยโจมตีไปไม่หมด เหลือไว้ 4-5 ก้อน โจมตีเข้าไปตอนที่ไซคอสเผลออัดก้อนหินดินเข้าไปและคิดจะปิดผนึกไซคอสแต่ก้อนดินเนี่ยก็เป็นแค่ก้อนดิน ไซคอสเนี่ยทำลายมันได้อย่างสบาย แถมยังบอกอีกว่ามีน้ำยาแค่นี้เองเหรอทัตสึมากิเนี่ยก็จัดให้ ทั้งสองคนเนี่ยก็ปะทะพลังกัน จนกลายเป็นพายุลูกใหญ่ ภายใต้พายุก็มีเศษก้อนดินเต็มไปหมด ทัตสึมากิเนี่ยก็ได้ใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้ซ่อนตัวหลังก้อนดิน เคลื่อนไหวไปมา ไซคอสที่รู้ทันเนี่ยเพราะจับพลังพิเศษได้ ไม่ว่าจะซ่อนยังไงก็รู้อยู่แล้ว ก็เลยโจมตีเข้าให้โดนเข้าเต็มๆ โดนร่างกายของทัตสึมากิเหรอ เปล่าโดนหลอกเต็มๆนี่แหละ สิ่งที่ไซคอสโจมตีเข้าไปไม่ใช่ร่างของทัตสึมากิ แต่เป็นก้อนดินที่ทัตสึมากิสร้างเอาไว้ และใส่พลังเข้าไปให้เหมือนกับตัวตนของเธอ ส่วนร่างจริงของทัตสึมากิ เธอได้แอบเข้าไปในร่างกายของไซคอสเป็นที่เรียบร้อย แล้วทำการใช้พลังพิเศษ บิดทั้งฐานทัพมนุษย์ประหลาดที่มีเซลล์ของโอโรจิอยู่ในนั้นเต็มไปหมด ถึงแม้ว่าร่างกายส่วนที่เห็นอยู่นั้น จะมี barrier ป้องกันเอาไว้ แต่มันก็มีส่วนที่ป้องกันไม่ได้ นั่นก็คือส่วนลำเลียงยังไงล่ะ หรือก็คือส่วนที่อยู่ภายในฐานทัพมนุษย์ประหลาดนั่นแหละ ทัตสึมากิเนี่ยได้ใช้จังหวะที่มีพายุแอบเข้าไปในส่วนลำเลียง ด้วยการโจมตีในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสให้ทัตสึมากิเนี่ยได้ช่วยฮีโร่คนอื่นออกมา เพราะด้วย barrier ของพวกเขาเนี่ยมันเปราะบาง ก็เลยอยากจะเอาออกมาอย่างปลอดภัยให้ได้มากที่สุด จังหวะนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วไซคอสเนี่ยก็ยอมซะที่ไหนล่ะ เธอได้ใช้ร่างอวตารขนาดเท่าคนเนี่ยเข้ามาภายในร่าง และโจมตีใส่ทัตสึมากิแบบไม่ทันตั้งตัว โดนช็อตไฟเข้าให้ก็เลยทำให้ทัตสึมากิเนี่ยไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ฮีโร่คลาส S คนอื่นๆ ที่กำลังถูกช่วย barrier ก็ดันแตก แน่นอนว่ารวมถึงน้องสาวของทัตสึมากิด้วยไซคอสเนี่ยก็เลยจะเล่นงานเธอซะหน่อย แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องจัดการคนพี่ก่อน ในเมื่อใช้พลังอะไรไม่ได้แล้ว ก็มีแต่ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ไซคอสเนี่ยได้โจมตีชุดใหญ่ใส่ทัตสึมากิ แต่การโจมตีก็ถูกปัดป้องออกไป และคนที่มาช่วยเธอเอาไว้ก็คืออสูรไซบอร์กเจนอสเปิดตัวได้อย่างเท่ครับ ดูเหมือนว่าลุคใหม่ที่เปลี่ยนมาเนี่ยจะไม่เป็นไฟอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นสายฟ้าเมื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ภาพที่เห็นเนี่ยจากมุมมองของคนอื่นก็กลายเป็นมังกรสายฟ้า เจนอสได้ขึ้นมาหาไซคอสและโจมตีด้วยท่าเซนเทนไลโคโฮทั้งคู่เนี่ยได้ดันพลังใส่กัน แต่ดูเหมือนรอบแรกเนี่ยเจนอสจะเป็นฝ่ายแพ้ รอบที่ 2 เจนอสเนี่ยก็เลยปล่อยพลังวัดกันอีกรอบ แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนจะปล่อยออกไปทั้งหมดเลยทุกส่วนของร่างกาย ในระหว่างนั้นทัตสึมากิเนี่ยก็ได้บอกกับเจนอสว่าอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่อง เจ้านี่เนี่ยมันคือเหยื่อของฉัน คิงเนี่ยอุตส่าห์ทิ้งไว้ให้ อยากจะไปฝังอยู่ในกำแพงอีกรอบหรือไง เจนอสก็ได้ให้เหตุผลว่าคิงแค่ฝากขนมกินเล่นไว้ให้แกดูแลเท่านั้นแหละ ก่อนที่อาจารย์จะมาถึง ด้วยความที่ว่าตอนนี้เจนอสกำลังวัดพลังอยู่ก็เลยไม่ว่างคุย ตัวเขานั้นจะต้านพลังเอาไว้ให้ และใช้จังหวะนี้ให้ทัตสึมากินะจัดการไซคอสเพราะดูเหมือนจะต้านไว้ได้ไม่นานเท่าไหร่ พลังที่รับเข้ามามันหนักแน่นเหลือเกิน แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็จะกลายเป็นว่า มาถึงได้แค่ 5 นาทีก็จบแล้ว ต้องเอาอาวุธสุดท้ายออกมาใช้ เป็นอาวุธที่สามารถทำลายก้อนอุกกาบาตให้เป็นผุยผงได้เลย ส่วนทัตสึมากิก็ไม่ได้โจมตีใส่ไซคอสแต่อย่างใด แต่ว่าใช้เวลานี้ในการช่วยฮีโร่คนอื่นออกมาก่อน ฟูบุกิเนี่ยไม่อยากออกไปเพราะว่าสัมผัสถึงพลังบางอย่างได้ทำเอาเธอนั้นวิตกกังวลมากๆ ไซคอสจู่ๆร่างกายของเธอก็แยกออกเป็นสองซีก และมีใบหน้าอันมโหฬารปรากฏที่ด้านในของร่างกาย ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะโกรธเอามากๆ อารมณ์เหมือนว่าเป็นแค่มนุษย์ที่จะมาท้าทายกับพระเจ้างั้นเหรอตัดมาที่ไซตามะ ตอนนี้กำลังยกหินเพื่อช่วยแฟสก็รู้สึกหิวขึ้นมา เจ้ามานาโกะเนี่ยก็หิวเหมือนกัน แต่ว่าเธอมีวิธีแก้อยู่นั่นก็คือใช้เข็มขัดรัดท้องเอาไว้ให้แน่น มันจะช่วยให้เราไม่รู้สึกหิวได้ ไซตามะเนี่ยก็คิดว่าทำอะไรไร้สาระมันจะไปช่วยอะไรได้ แต่พอผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยท้องของไซตามะก็ร้องขึ้นมาอีกรอบ ลองดูก็ไม่เสียหายนี่ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับท่าน แต่มันก็ช่วยได้จริง เป็นแค่การคิดวิธีแก้หิวแบบ 300 IQ ตอนที่ 134 บิดตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างไซคอสกับเจนอสและทัตสึมากิ ใบหน้าอันมโหฬารที่ปรากฏออกมา มันได้โจมตีมาใส่ทัตสึมากิ แต่ก็มีเจนอสเข้ามารับการโจมตีโดยใช้ท่าชินลาเซนโชกาคุโฮ ไซคอสตอนแรกเนี่ยก็มั่นใจมากว่าต้านไม่อยู่หรอก แต่มันกลับผิดคาดเพราะเจนอสกลับต้านไหว และดันกลับไปด้วยซ้ำทัตสึมากิเนี่ยก็ได้ใช้จังหวะนี้ช่วยฮีโร่คนอื่นออกมาได้สำเร็จ ส่วนสภาพของเจนอสหลังจากปล่อยพลังไปก็หมดสภาพเลย เพราะมันเป็นโหมดขั้นสูงสุดที่เขาใช้แล้ว เมื่อหมดสภาพก็ไม่มีอะไรมาป้องกันได้ ไซคอสเนี่ยก็เลยโจมตีเข้ามาอีกรอบ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะมีทัตสึมากินั้นปัดป้องไว้ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอยังไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำเพราะว่ายังกังวลกับอย่างอื่นอยู่ นั่นก็คือฮีโร่ที่ติดอยู่ในฐานทัพนั่นแหละ แต่เมื่อเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยและโฟกัสกับสิ่งเดียวได้สักที ทีนี้ก็ได้เวลาเอาคืนไหนใครบอกว่าจะทำอะไรน้องฉันนะ ทัตสึมากิเนี่ยได้ใช้มือสองข้างมาต่อกัน และทำให้มันเป็นเหมือนกับบิดอะไรบางอย่าง ทางสมาคมฮีโร่ก็งงเป็นไก่ตาแตก เพราะว่าเมืองซีเนี่ยทั้งหมดนั้นกำลังบิดเป็นวงกลม ไซคอสก็ดิ้นใหญ่เลย เพราะว่าสิ่งที่อยู่ใต้ดินเมืองซีเนี่ยก็คือเซลล์ของโอโรจิที่เป็นพลังงานให้กับเธอ พร้อมกับคำกล่าวที่ว่าผ้าขี้ริ้วเน่าๆที่อมน้ำไว้เก่งเนี่ยก็ต้องบิดแรงๆหน่อยจักรพรรดิเด็กหลังจากที่ลงถึงพื้นน่ะก็ติดต่อไปหาซอมบี้แมนทันที แต่ก็พบแค่หูฟังของเขาเท่านั้น จากนั้นก็จะมีพิกก๊อตปรากฏตัวมาป้องกันเป็นโล่ให้กับจักรพรรดิเด็ก สถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าวุ่นวายมากๆ ทางด้านไซตามะที่กำลังขนหินอย่างชิวๆและเป็นระเบียบแผ่นดินเนี่ยก็ดันสะเทือนไปหมด จนทำให้หินมันเนี่ยขยับเขยื้อนเข้าไปเป็นแบบเดิม แถมแน่นกว่าเดิมซะด้วยไซตามะที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยก็ต้องขนหินออกเรื่อยๆไหนๆมันก็ขยับแล้ว ส่วนทางด้านคิงที่กำลังขึ้นบันไดเพื่อหนีด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็ทำให้บันไดเนี่ยกลับหัวซะงั้นจะขึ้นกลายเป็นลงสภาพของไซคอสเนี่ยก็โดนน็อกหมดสติเป็นที่เรียบร้อยส่วนทัตสึมากิสีเลือดที่ออกมาที่คล้ายกับน้ำพุมันไม่ถูกใจอาเจ๊แกเลยก็เลยจะรีดออกมาให้หมดซะในขณะเดียวกันทัตสึมากิจู่ๆก็เกิดอาการกระอักเลือดขึ้นมาเพราะใช้พลังมากเกินไปทุกอย่างเนี่ยก็เลยหยุดนิ่งไม่มีการบิดต่อไซคอสเนี่ยก็เลยได้สติกลับคืนมาและใช้จังหวะนี้ทำม่านควันขึ้นมาแล้วแปลงร่างตัวเองเป็นเครื่องบินรบและพุ่งออกไปหลายทิศทางเพื่อไม่ให้ทัตสึมากิจับทางได้หลังจากที่หนีออกมาได้เธอก็กะว่าจะไปเติมเลือดจากคนที่อยู่แถวๆนี้นี่แหละทัตสึมากิก็โกรธจัดดันมาดูถูกกันซะได้เธอก็เลยสร้าง barrier ขนาดใหญ่ครอบไว้เลยทั้งเมืองแต่มันไม่ใช่ barrier ธรรมดาเพราะว่าเธอมีบทเรียนจากไซคอสเรื่องการกลับทางของ barrier ก็ทำเป็น2ชั้นมันซะเลยถ้าเกิดกลับทางชั้นแรกและผ่านไปได้ก็จะกลายเป็นว่าเธอจะถูกขังใน barrier อยู่ดีไซคอสก็คิดได้ว่า barrier ใหญ่ขนาดนี้คงจะใช้พลังอย่างอื่นไม่ได้แล้วก็เลยหันไปโจมตีทัตสึมากิโดนเข้าเต็มๆแต่มันก็เป็นร่างปลอมอีกแล้วจากนั้นก็มีการโจมตีมาจากด้านหลังของทัตสึมากิใส่ไซคอสนั่นก็คืออัศวินขับเคลื่อนเขาได้เปลี่ยนโหมดเป็นเครื่องบินไซคอสเนี่ยก็ชักจะรำคาญเพราะมีตัวเกะกะเพิ่มมาเรื่อยๆกล้ามากที่มาเล่นกับผู้ที่มีวิวัฒนาการแล้วอย่างข้าอัศวินขับเคลื่อนที่ตามมาติดๆก็ตอบเลยการวิวัฒนาการเนี่ยคือการต่อสู้และแย่งชิงต่างหากทั้งคู่เนี่ยก็ได้เริ่มโจมตีใส่กันตัดมาที่เจนอสที่ร่วงลงมาเจอกับฮีโร่คลาส S คนอื่นๆก็เลยเล่าอธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ข้างบนเมื่อทุกคนเข้าใจก็เริ่มปฏิบัติการไล่ล่าไซคอสส่วนพิกก็อตก็ได้คายร่างของทุกคนออกมาไม่ว่าจะเป็นซอมบี้แมน EI แล้วก็หน่วยพิเศษก่อนหน้านี้ดูเหมือนอาจารย์แกเนี่ยจะเปลี่ยนบทในตอนนั้นเปลี่ยนจากถูกหน้ากากหวานฆ่าตายไปหมดแล้วเป็นทำให้สลบแทนทุกคนเนี่ยก็เลยยังมีชีวิตอยู่ EI ที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็เจอกับอาจารย์กำลังฟันลมอยู่แต่ก็ไม่ถึงตัวไซคอสสักที EI เนี่ยก็บอกกับอาจารย์ว่าดูเหมือนจะยังไม่ถึงคราวตายของผมละครับอะตอมิกเนี่ยก็ได้ชมว่าแค่นี้เนี่ยก็เก่งแล้วทำได้ดีมากทางด้านแทงท็อปมาสเตอร์ก็ได้ยกอาคารขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนอื่นฮีโร่คนอื่นๆที่อยู่รอบๆเนี่ยก็งงแดกเลยครับแค่ทำให้มันขยับเนี่ยยังไม่ได้เลยทำได้ยังไงเนี่ยแทงท็อปมาสเตอร์ก็บอกว่ามันคือ magic ยังไงล่ะณจังหวะนั้นก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์พยาบาลมาช่วยผู้เสี่ยงภัยและคอปเตอร์นี้กำลังจะชนกับ barrier แต่ก็มีอัศวินขับเคลื่อนโจมตีใส่ barrier เพื่อเตือนให้รู้แทงท็อปมาสเตอร์ที่รู้ว่าทัตสึมากิกำลังสู้อยู่ก็เลยจะไปสมทบพี่แกเนี่ยก็เลยยกเสาโทรศัพท์ขึ้นมาและเขวี้ยงไปจากนั้นก็จับเชือกเนี่ยบินไปด้วยกันซะเลยจวดเลยทีเดียวส่วนการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไปอัศวินขับเคลื่อนที่สังเกตอยู่ข้างล่างเนี่ยดูเหมือนจะค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการร่วมมือหรือทีมเวิร์กตอนที่ 135 การขายขี้หน้ากับเรื่องพื้นฐาน ย้อนไปเมื่อ 5 นาทีก่อน อัศวินขับเคลื่อนที่สังเกตการต่อสู้ของทั้งสองผู้ใช้พลังพิเศษ ตัวเขาตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพลังใกล้จะหมดแล้ว แต่ก็ยังโชคดี ในรอยแยกของฐานทัพมนุษย์ประหลาด ดันมีพลังรั่วไหลออกมา อัศวินขับเคลื่อนก็เลยลงไป และช่วงชิงพลังนั้นกลับมาเป็นของตัวเอง และออกลุยได้อีกครั้ง ส่วนหน้ากากหวานยังทำหน้าซีดเป็นไก่ต้มอยู่เลย เมื่อเผชิญหน้ากับใบหน้าอันแสนจะอุบาท ตัวเขาเนี่ยได้พูดกับตัวเองว่ายังไม่สามารถก้าวข้ามได้สินะ ใบหน้านั่น ก่อนเริ่มพูดไว้ซะใหญ่โต เอาเข้าจริงเนี่ยก็เป็นซะแบบนี้ เมื่อเขาลุกขึ้นมาก็มาเจอกับฮีโร่คลาส S คนอื่นๆ แล้วจ้องมองด้วยสายตาอันเหยียดหยาม หน้ากากหวานก็เดาว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะได้ยินตอนคุยกับทัตสึมากิ และได้คิดในใจเจ้าพวกขยะ ฉันไม่ยอมหรอกนะที่พวกแกเนี่ยมามองฉันด้วยสายตาแบบนั้น จากนั้นจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็เข้ามาคุยด้วย เมื่อเห็นว่าสภาพของหน้ากากหวานดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยจะให้ไปเฝ้าระวังทางด้านข้าง กลายเป็นว่าไปกระตุ้นหนวดของหน้ากากหวานเข้าให้ นี่ฉันถึงกับต้องให้เด็กเนี่ยเป็นห่วงเลยงั้นเหรอขายขี้หน้าชะมัด หน้ากากหวานทำได้เพียงเก็บความอับอายนี้ไว้หลังหน้ากากและเดินต่อไป หน้ากากหวานได้ยอมทำตามจักรพรรดิเด็กแต่โดยดี จากนั้นก็ได้คิดถึงผลกระทบว่าคำพูดนั้นเนี่ยไปถึงหูของสมาคมฮีโร่ จุดยืนในฐานะไอดอลฮีโร่เนี่ยคงจะเสียชื่อเสียงไปด้วย และการที่เก็บความลับนี้ให้มิดชิดเนี่ยก็คือต้องปิดปากสังหารฮีโร่คลาส S ระหว่างต่อสู้เนี่ยก็สามารถอ้างได้ว่าถูกมนุษย์ประหลาดโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและตายในที่สุด จากนั้นเนี่ยก็ได้มี EI เข้ามาใกล้ และถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า มันก็เลยทำให้หน้ากากหวานนั้นนึกถึงชายคนหนึ่งที่เคยช่วยเขาเอาไว้ในอดีต นั่นก็คือฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งบาสหน้ากากหวานเนี่ยก็เลยใช้หัวของตัวเองเนี่ยฟาดลงไปกับพื้น และคิดว่านี่เรากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยลืมสิ่งที่เป็นพื้นฐานได้ยังไง พื้นฐานของความงามก็คืออดทนยังไงล่ะ ตอนที่ 136 อดทน คุโรบิคาริผู้ที่นั่งซึมตั้งแต่เจอกาโร่ก็ได้บอกกับฮีโร่คลาส S คนอื่นว่าเขายังอยู่ และจะต้องปรากฏตัวอีกแน่ และเมื่อถึงตอนนั้นตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่แพ้ใครอีกเลยก็ได้ จะต่อยหรือกระแทกยังไง มันก็ลุกขึ้นมาได้ และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไล่ต้อนเข้ามาเรื่อยๆ อย่างกับร่างอวตารแห่งความสิ้นหวัง เรียกได้ว่าชั่วสมบูรณ์แบบตัดมาที่กาโร่ที่กำลังนั่งคิดทบทวนอยู่ก็ได้คิดขึ้นมาได้ว่า image ภาพในหัวตอนนี้ที่สุดเนี่ยก็นึกถึงความชั่วอันสมบูรณ์แบบ หลังจากที่ได้สู้กับคุโรบิคาริก็รู้ตัวเลยว่ายิ่งโดนต่อยเนี่ยก็ยิ่งมีพลังมากขึ้น หรืออาจจะแค่เบลอไปเอง แถมตอนนี้เนี่ยยังมั่นใจในตัวเองด้วย ว่าจะต้องไปถึงภัยพิบัติระดับพระเจ้าได้แน่นอน จากนั้นเนี่ยก็เข่นฆ่าพวกมนุษย์โสมม และกลายเป็นความสิ้นหวังให้ได้ประจักษ์เมื่อมนุษย์ที่มีความอยุติธรรมได้หายไปจากโลกนี้ก็จะกลับมาสงบสุขไม่มีสงคราม ไม่มีการแบ่งแยกหรือการกลั่นแกล้งอีกต่อไป สิ่งที่จำเป็นต่อโลกไม่ใช่ความอยุติธรรมอันแสนจะเหลื่อมล้ำแต่เป็นความชั่วร้ายอันสมบูรณ์แบบอย่างเท่าเทียมต่างหากณตอนนี้กาโร่ได้หมดสติลงและได้นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับเด็กจอมซนทาเลโอกับคำถามที่ว่าทำไมถึงรู้จักที่แห่งนี้ดีนักกาโร่ได้ตอบเด็กคนนี้ไปว่าเพราะฉันคือมนุษย์ประหลาดยังไงล่ะเมื่อเขาได้ตื่นขึ้นมาร่างกายเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงดูเหมือนจะเข้าสู่ร่างของมนุษย์ประหลาดอย่างสมบูรณ์ตัดมาที่คุโรบิคาริก็ได้เล่าทุกอย่างตอนสู้กับกาโร่เหตุผลที่ทำไมถึงมานั่งอยู่แบบนี้หน้ากากหวานก็ได้เดินเข้ามาและรัวเท้าใส่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของผู้อ่อนแอสำหรับผู้ที่ไม่มีค่าแล้วก็กลับบ้านไปซะเถอะและได้บอกกับคุโรบิคาริว่าแกไม่สมเพชตัวเองบ้างหรือไงปุริปุริก็ได้เข้ามาให้กำลังใจอีกคนโดยบอกว่าเธอเองเนี่ยก็สู้เพื่อเหล่าบรรดาสามีนายเองเนี่ยก็จะมีคนที่สู้เพื่อปกป้องเขาเหมือนกันคำตอบที่ได้จากคุโรบิคาริก็คือไม่มีหรอกคนแบบนั้นปุริปุริก็บอกทันทีเลยว่ามันมีอยู่แล้วก็คือตัวนายเองยังไงล่ะใครๆเนี่ยก็รักตัวเองทั้งนั้นคอยฝึกฝนบำรุงรักษามาอย่างดีถ้าเกิดปล่อยของดีไว้แบบนี้เนี่ยก็เสียดายแย่ร่างกายที่สั่นเทานั้นสิมันคงจะรู้สึกแย่ถ้าฝึกมาทั้งชีวิตแล้วมานั่งร้องไห้แบบนี้ผลลัพธ์ของร่างกายที่เห็นอยู่นี้คือหลักฐานที่แสดงว่าเคยชนะตัวเองมาก่อนแล้วจงอย่ายอมแพ้ให้กับความอ่อนแอของตัวเองไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งหรือพลาดกี่ครั้งก็ยังต้องลุกขึ้นสู้นั่นแหละคือฮีโร่ที่แท้จริงหลังจากพูดจบคุโรบิคาริที่จิตใจแตกสลายก็ได้กลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งพร้อมจะลุกขึ้นสู้เสมอเพื่อเพื่อนที่ต้องการอะตอมิกซามูไรก็ได้ชวนฮีโร่คลาส S ทุกคนมาร่วมมือกันเพื่อกำจัดเจ้านั่นแต่ละคนเนี่ยก็ตกใจกันใหญ่อะตอมิกเนี่ยนะจะชวนเข้าร่วมทีมจากนั้นก็มีการเสริมทัพจากแทงท็อปมาสเตอร์และเริ่มวางแผนกันจักรพรรดิเด็กที่เคยคิดว่าฮีโร่คลาส S แต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่แปลกแยกร่วมมือกันไม่เป็นหรอกแต่ครั้งนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเมื่อพวกเขาพบกับปัญหาเดียวกันก็สามารถร่วมมือกันได้แล้วโตไปด้วยกันนี่แหละคือฮีโร่คลาส S ที่แท้จริง เอาละครับและนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ One Punch Man ในคลิปนี้ถ้าคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ